วันนี้เราจะทำเมนู แกงขนุน อาหารทางเหนือ ค่ะใส่น้ำปลาใส่รสดีไปเลย น้ำตาลตัดแล้วหน่อยนึง ค่ะ น้ำมันผัดพริกแกงแล้วก็เอาหมูลง ค่ะ ผัดหมูสุกแล้วก็เอาน้ำเปล่าลงไปเลย ค่ะ อืมถ้วยนึง เสร็จแล้วก็ขนุนลงไปเลยค่ะนี่ขนุนค่ะ ขนุนแล้วก็ บักสีดา เอ้ยไม่ใช่มะเขือไม่ใช่บักสีดา บักเขือบักเขือ เรียกก็ไม่ถูก นี่ค่ะ ลงไปเลย เคี่ยวไป พอเดือดปั๊บก็ใส่ น้ำปลาร้า นี่ค่ะน้ำปลาร้า ใส่ลงไปเลย สองทัพพีเอาแบบนัวๆค่ะ โอเคพอ เอาให้สุกเลยค่ะ เอาให้ขนุนเปื่อยๆ นี่ค่ะพอขนุนเปื่อยแล้วเราก็ใส่ด้วยนี่ค่ะ ชะอม เดือดแล้ว ค่ะ แกงขนุนค่ะแกงขนุนใส่หมู เคี่ยวให้เปื่อยๆเลยนะคะนี่ค่ะ โอเคค่ะแกงขนุน